แอนทีนี้ค่ะเดี๋ยวแอนตอนนี้แอนทำต้มจืดมะระ ก็จะใส่ไก่กล่องเนื้อไก่ที่เราเตรียมมา ใส่ไปเลยเนาะคุณ น่ารักน่ารัก ใส่แอน ทำไม่เลิกสักทีคุณโอเคเราใส่ไปแล้วแล้วก็ รอพักไว้ใช่ไหมก็จะมี มะระของเราค่ะคุณ โอเคนะคะคุณเราก็รอแบบ ไข่สุกแป๊บนึงแล้วเราก็มาใส่มะระช่วงระหว่างรอเราก็ อะไรคะคุณ น่ารักน่ารัก ใส่อะไรเนี่ย เฮ้ยยกสะโพกหน่อยหนึ่งแล้วเราน่ารักสไตล์แอนค่ะคุณระหว่างสไตล์แอนจะหันมาแล้ว ซียูนะคะคุณ เราก็ใส่ไปเลยป่ะ ต้มไปเลยเนาะคุณไม่เป็นไร โอเค สุกนะ ฉันก็ไม่รู้ว่าคุณใส่แบบ มะระที่นี่เขียวมากเลย นี่นะคะคุณ กินแบบใส่ คือต้องรอสุกป่ะ คือใส่เถอะไม่เป็นไรคุณใส่ได้ ประมาณนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะคุณซียูนะคะแอนนี่ดูไบค่ะสวัสดีค่ะ